ขอฟังความเห็นเรื่องถวาย บี เอ็ม พระด้วยครับ ถวายส่วนตัวหรือถวายสงฆ์อะ ถ้าถวายสงฆ์แล้วก็ที่จริงมันมีหลายวิธีที่ทำให้มันงามได้โดยที่ไม่ต้องมีคำครหานินทาจากชาวบ้านนะ ดูยาวๆไปก็แล้วกันนะคะทุกคนดูยาวๆไป แต่ดิฉันชอบที่หลวงปู่ปู่ชาบอกนะคะว่า แต่ก่อนนะมีคนจะเอารถเบนซ์มาถวายท่านเนาะแล้วท่านก็บอกว่า ท่านเนี่ยยังต้องบิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านเลยแล้วก็จะมานั่งรถเบนซ์ชูคอมันก็ไม่ใช่ ท่านก็ไม่รับถวายทีนี้จะใช้รถให้มันเหมาะสมกับสมณะสารูปอะ แล้วมันก็แบบว่า รับเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคะก็เอารถตู้ รถตู้อะไรที่สามารถเออแบบเวลาพระเดินทางก็นั่งได้หลายรูปแล้วก็ถวายเป็นของสงฆ์ ถวายเป็นของสงฆ์ก็ไม่รับในนามส่วนตัว อะไรอย่างนี้แล้วก็ติดชื่อไปรถเป็นรถวัดเลยอะติดชื่อไป โน่นนี่นั่นมันก็จะไม่เป็นที่ครหานินทาไง มันทำได้ อันนี้พูดอย่างทำอย่างขี้เกียจพูดค่ะ ตาสินทรัพย์เนี่ยดิฉันเคยพูดถึงแกหลายครั้งแล้วแต่ก่อนตอนนั้นแค่เรื่องสูบบุหรี่เรื่องที่มาไลฟ์บอกว่ากินข้าวเย็นมันผิดมากหรือไงอะไรของแกนั่นแหละวิกาละวิเวลาวิกาลไม่ได้หมายถึงว่าหลังเที่ยงวันอะไรนั่นน่ะ อืม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะใครจะศรัทธาก็ศรัทธาไปแต่เวลาฟังพระอย่าฟังที่พูด ดูที่การกระทำ พระพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นพวกยถาวาทีตถากาลีคือพูดยังไงทำอย่างนั้น ไม่ใช่มาพูดว่าตัวเองเคยรวยมีเมียแปดเก้าคนพูดทำบ้าอะไรเป็นพระไม่มีความละอายเหรอ ไม่ใช่มาพูดแบบนั้นงั้นเพราะงั้นพระพุทธเจ้าก็พูดได้สิพระพุทธเจ้ามีเป็นหมื่นตาสินทรัพย์มีแค่หกเจ็ดคน พระพุทธเจ้ามีสนมเป็นหมื่นคนนะ เป็นลูกกษัตริย์ถ้าใช้ตรรกะวิธีเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าก็นั่งรถหรูได้สิ เพราะว่าไม่ยึดติดไงเคยมีมาเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็จะบอกว่าเออที่อาตมา ที่อาตมารับเนี่ยอาตมาไม่ยึดติดนะเพราะว่าสมัยอยู่ในวังเนี่ยหรูหรากว่านี้อีกพระพุทธเจ้าทำแบบนั้นหรือเปล่า พระพุทธเจ้าทำแบบนั้นเหรอ อ่ะถ้าจะมาอ้างว่าก่อนบวชเนี่ย โอ้ยรวยกว่านี้อีก เป็นเจ้าของเต็นท์รถมีเมียหกเจ็ดคน เอามึงเคมอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็เคมได้เอ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยเราก็เคยเป็นลูกพระเจ้าสุโธทนะนะอยู่ในราชวังฉะนั้นที่อาตมาเสพสุขอยู่เนี่ยมันนิดเดียวอาตมาไม่ยึดติด ถ้าใช้ตรรกะเดียวกัน ดูไปยาวๆแล้วกันค่ะดิฉันขี้เกียจพูดมาก แต่ดิฉันไม่ศรัทธานะใครจะศรัทธาก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันมาอิจฉาอิจอะไรอีก <laughs> เดี๋ยวหาว่าดิฉันมาอิจฉามึงอิจฉาพระทำไมไม่ใช่ของมึงเขาถวายเอ้าก็ไม่ว่ากันแต่แนะนำวิธีว่าเออทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้มันเป็นที่ติฉินนินทา ถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพระองค์อื่นก็ทำบ้างแล้วก็บอกว่าอาตมาไม่ได้ยึดติด อืม อะไรนะไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดไม่รู้นะที่เห็นเห็นในข่าวอะที่เขาบอกว่าอะไรนะ ฝืนใจนั่งหรือฝืนใจรับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> อืมแค่นี้แหละอืม มองบน ค่ะดูดูไปยาวๆดิฉันดูพระดูวันสองวันไม่ได้หรอกให้ดูไปยาวๆเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ดูไปยาวๆเดี๋ยวก็รู้ อืม ดูไปยาวๆ อืม ชอบมุมนี้บ้านคุณแพรรี่จางขอบคุณค่ะ คนจันทร์เหมือนกันนะคะอ่า คนจันทร์เขามีแต่คนเก๋ๆคนจันทร์มีแต่คนเก๋ๆคนเลิศๆ คนจันทร์มีแต่คนเก๋ค่ะจบ <laughs> ใช่ไหม หัวเราะแบบผู้ชนะ ดิฉันเคยบวชมา ดิฉันรู้
เอามายายเอามาเอามายายเล่นด้วยดิเอามาเอามายายไปเอามา เอาตัว เอาตัวไหนดิเอาตัวไหนดิอ่ะยายไปเล่นกับยายไปเล่นด้วยแล้วนะ เล่นเล่น
ใช่ก็ถึงบอกไง อะไรนะเจ้านายผมเคยจะไปถวายรถเก๋งให้หลวงพ่อคูณท่านบอกว่าอย่าเอามาถวายเลยถ้าจะถวายจริงๆถวายเป็นรถตู้ใช่ถ้าพูดว่าความจำเป็นก็ถวายรถตู้ไม่ได้บอกว่าเออพระไม่ควรมีพาหนะ ก็ถวายรถตู้แล้วก็รับแบบที่มันจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นก็ปฏิเสธเขา มันมีวิธีปฏิเสธได้เยอะแยะก็สอนลูกศิษย์สิ ใช่ไหม ก็สอนลูกศิษย์สิถ้าตัวเองเป็นพระปฏิบัติอะ ถ้าตัวเองเป็นพระปฏิบัติเป็นพระป่าก็สอนลูกศิษย์ให้ฉลาดสิ ด่ามันไปเลยก็ได้ว่ามาเอาอย่างนี้มาถวายพระมันก็ส่งเสริมให้พระมีกิเลส เอารถหรูแล้วอาตมานั่งคนก็ติฉินนินทามันก็ไม่เหมาะมันเกินสมณะสารูปก็สอนสิ ไม่ใช่มาอวดว่ารองเท้าคู่ละห้าหมื่นอะไรมันใช่เหรอ มันใช่วิสัยของพระเหรอมันไม่ใช่ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้แล้วมันจะทำให้เราตกเป็นที่เนี่ยเหมือน พอเป็นข่าวใช่ไหมอ่ะสังคมเขาก็ วิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหม เราก็ต้องสอนลูกศิษย์เราสิ มึงเอาของอย่างเงี้ยมาถวายกูอย่างเงี้ยแล้วกูรับ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็มองไม่ดีก็ทำให้ภาพลักษณ์พระมันเสียหาย ทำไมมึงไม่ถวายอย่างอื่นมึงก็ถวายอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ไปเดี๋ยวกูพาไป ไม่ต้องมาถวายกูหรอกกูเยอะแล้วในวัดเนี่ยพอแล้วเอาแค่คันเดียวสองคันพอ มึงจะถวายใช่ไหมคันเท่าไหร่ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยมึงจะถวายกูเนี่ยกี่ล้าน ไปเดี๋ยวไปซื้อรถโน่น มาให้โรงพยาบาลให้กู้ภัยให้อะไรไปพอแล้วที่นี่ไม่ต้องเอาไม่เอาแล้ว ก็พูดไปสิ ก็พูดไปสิ จะไม่ยากอะไรอ่ะ ก็พูดไปสิ จะไปยากตรงไหนอ่ะ ก็สอนไปที่เรื่องอื่นยังสอนได้ล่ะ เรื่องอื่นยังเห็นสอนให้ชาวบ้านฉลาดได้ล่ะเรื่องพญานาคเรื่องอะไรก็ยังสอนได้ล่ะแล้วเรื่องนี้สอนให้ฉลาดไม่ได้ล่ะ สอนไปสิคะท่านก็สอนท่านไปสิ มึงอย่ามาถวายกูทำไมไม่ต้องเอามา รถตู้คันหนึ่งก็พอแล้วไปไหนถึงไหนได้ มึงอยากถวายนักใช่ไหมรถเนี่ยไปเดี๋ยวกูพามึงไปเดี๋ยวกูพามึงไปที่ที่มึงไปบริจาคแล้วมึง ได้ประโยชน์ กูคนเดียวจะไปใช้ยังไงรถเป็นร้อยคันเนี่ยพูดมาได้ไง เป็นพระพูดมาได้ยังไงมีรถเป็นร้อยคันพูดไม่ถูก มันพูดไปได้ยังไง บอกตัวเองมีรถ เป็นร้อยคัน ถวายมาเป็นร้อยคัน พูดไปได้ไง อืม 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 นั่นแหละ มันมีวิธีการเยอะแยะอันนี้เราพูดถึงในเชิงวิธีการว่าถ้าจะสอนให้ลูกศิษย์ฉลาดนะนะ สอนให้ลูกศิษย์ฉลาดอ่ะอืม สอนยังไงสอนยังไงให้เขาฉลาด ที่ทำบุญแล้วมันได้ประโยชน์สอนยังไง เอะใจเยอะๆดีแล้วค่ะ เอะใจอ่ะไม่ผิดหรอกเอะใจเยอะๆดี เอะใจเยอะๆถูกแล้วเวลาเราจะศรัทธาพระเอะใจเยอะๆตั้งคำถามเยอะๆมันจะได้ไม่เป็นศรัทธาตาบอดแบบที่ดิฉันพูดไง อืม ตั้งคำถามเยอะๆดีแล้วค่ะแสดงว่าคุณศรัทธาถูกทางแล้ว เรามีสิทธิ์ตั้งคำถามได้ค่ะตั้งคำถามไปเถอะอืม <coughs> อืม พูดไปเถอะ อืม นะ ใช่ไหม ดิฉันพูดถูกเปล่า <laughs> ดิฉันพูดถูกไหม อ่าดิฉันพูดถูกไปคุณคิดว่าดิฉันพูดถูกไหม อืม นั่นแหละ ทานข้าวเย็นหรือยังทานข้าวต้มค่ะ ทานข้าวต้มค่ะวันนี้ทานข้าวต้ม อืมชมพูน่ารักมากครับขอบคุณค่ะ ลาบูบูใช่ไหมคะลาบูบู ลาบูบูลาบูบู ข้าวต้มหมูกับข้าวต้มกุ้ง ใส่หมูกับใส่กุ้ง แค่นี้ก็พอแล้ว น้ำสีเหลืองมาจากพริกค่ะใส่พริกป่น ใส่พริกป่น มันก็เลยอร่อย ฝนตกไหมตกค่ะเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ ไปก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะโหนกระแส ไปก็ไม่ได้อะไร ดิฉันไม่ใช่หมอ รายการโหนกระแสวันนี้ควรควรเชิญหมอไปค่ะ ไปประเมินพฤติกรรมที่เขาทำ <laughs> ว่าโอเคไหมมันปกติใช่ไหม